อ่ะ ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่พบกับดอนเล่นครับผมและตัวที่ผมจะเล่นก็คือ มึงจะมาให้กูเลือกเลยเหรอ นะฮะ ล็อกซี่ครับผม <laughs> คิดไม่ออกบอกน้องล็อกซี่ นะครับ ตอนนี้บอกเลยว่ายืนงงในดง ต้องทรีนะฮะ หรือว่าเลือดเต็มสูบจัดๆนะผม นะก็คือเน้นเลือดเลยฮะเน้นเลือดอย่างเดียว เราฟาร์มได้ไหมเอาไหมเอาฟาร์มไหมล็อกซี่ก็คือน่าจะฟาร์มด้วยเหมือนกัน มา เป็นฟาร์มเทมก็คงเป็น อะไรไปไม่ได้นะฮะ นอกจากอะไร นอกจากฟาร์มใช่ไหมฮะ นะครับเราจะฟาร์มด้วยกันฮะน้องเมดล็อกซี่นั่นเองนะครับ คือไม่ใช่แล้วฮะ ก็คือล็อกซี่มันเป็นตัวลมที่ คือจะฟาร์มก็ได้ไม่ฟาร์มก็ได้แต่ผมคือไม่เน้นฟาร์มนะฮะแต่ว่าแบบเก็บ คีไปเรื่อยอะนะฮะ ตัวปัญหาเนี่ยก็จะมีจ็อกเกอร์นะครับผม มูลาดก็มาเหรอ มูลาดแบบไม่ฟาร์มอะน่าจะแบบ เน้น roam เน้นไปว่องๆนะฮะส่วนเด็กต้านี่คือ เด้งเลือด โอ้โหแล้วเดี๋ยวดูนะฮะ บากังก้าเนี่ยคือเน้น slow ใช่ไหมจ็อกเกอร์มันก็เน้น เร็วซะด้วยนะฮะก็จะไป กันต่อกับ ใครมาถ่ายรูปว่าเอากูดีกว่าโทษ นะ ฟาร์มป่าเร็วขึ้นนะผมแต่ว่าเราก็ไม่ลามฟาร์มอะไรกันนักหนาวะใช่ปะ
North, south, east, and west? Can we just call it up, down, right, and left?
ครับผม carry บน carry บน carry บน กูต้องมาดูดูสิแล้วดู carry นะครับผมแล้ว carry นะดู carry นะครับจ็อกเกอร์อีกโอ้โห โดนอีกดอกโดนอีกดอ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 กเข้ามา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  เนี่ย carry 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 ได้แล้ว อะไร carry ไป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  เนี่ยต้องนาตยาต้องมา เห็นไหม
Enemy has been defeated.
ถึงแม้มึงจะได้คิวก็ตามเถอะ
Here we go! Ready for a new journey!
ไม่ดีใจสักนิดหนึ่ง <laughs> บอกเลยว่าไม่ดีใจสักนิดเดียว บอกตมตม แทนที่จะขึ้นมาข้างบนไม่ขึ้น ไปอยู่ข้างล่างซะงั้นน่ะ
Follow me! I know a shortcut through here.
นะฮะ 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 กูต้องตายมาสี่เลยเหรอ
You have been defeated.
มาสี่ว่ะ
An enemy has been defeated.
มาสี่ว่ะ มาสี่ฮะเมดเราก็ ตีไปตีไป
Shunizu Babalhor!
ถือว่าเราเจอปัญหากันแล้วฮะ
An enemy has been defeated.
โอเคคือว่ามันเน้นเล่นเลนบนมากเลยอะ ไอ้พวกเนี้ย
An enemy has been defeated.
พวกมึงเนี่ยเล่นเล่นบน เล่นเน้นมาเลย เน้นเลนบนกัน
Wait, I've passed this rock already!
มากนะฮะ เล่นเลนบนกัน มากใช่ไหม
Help me out here, Agni!
นะเล่นเลนบนกันมากใช่ไหม เออแตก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 
An enemy has been defeated.
แตกไงก็แตกฮะ
More heating!
ยังไงก็แตก
North, south, east, and west?
โอเค
Can we just call it
โอเค
up, down, right, and left?
มา แล้ว มาแล้วไม่เป็นไร มากันกล้ามากันกล้ามากันกล้า
Explosive!
ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันเล่นอย่างเดียวเลยครับมันเล่นอย่างเดียวเลย ฮิวก่อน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  โอ้โห
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
อือหือ อือหือ ดูมัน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  ไม่อะไรเลยใช่ไหม ไม่แบบ มึงจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน จะมาอย่างนี้ไม่ได้นะเอารองเท้าไปก่อนก็ดีนะ โอเค มันไปเร็วๆหน่อย ใช่ปะ
Follow me. I know a shortcut through here.
โอเคแต่ว่าอาเลนกับบุลานี่ก็แบบยังประติดประต่ออยู่นะฮะตรงนี้ก็ยังโอเคอยู่เนาะ อ้าวอ้าวตายตายแตกแตก แตกดิแตกไม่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 แตกเข้ามาเข้ามาเข้ามา ล่อมาล่อมาล่อซื้อล่อซื้อล่อจ้างล่อจ้างอือหืออือหือมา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 แตกแต
An enemy has been defeated.
ก แต กบอกแล้วว่าแตก แตกแน่แน่
An ally has been
อ้าว
Let's check the
defeated.
เฟนิกเฟนิกไหมนะ
Oh, big hole right in this spot.
เดี๋ยวไปดูเลนกลางให้แล้วกัน
Great.
โอเคปะ โอเคปะ โอเคปะมีพยาบาลไหมเยี่ยม เยี่ยมมากๆเยี่ยมยอด
Wait, I've passed this rock already.
อย่า อย่า
Help me out here, Agni.
อย่า อย่า อย่าอย่ามานี่มานี่ มานี่มานี่ โอ้โหเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเหรอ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 มาเพิ่ม
An enemy has been defeated.
เลือดเหรอ บอกเลยว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ ใครเหรอเราเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> จะยิงไม่ได้นะมานี่มานี่เยี่ยม จ้าจ้าจ้า
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
ป้อมยังไม่ แตกเหรอ โอเคก็แบบตีไปเรื่อยๆก่อนฮะเรายังไม่รีบร้อนเท่าไหร่ รู้สึกว่าอีกฝ่ายจะรีบร้อนนะเนี่ย จริงๆ
Eat it up, Agni!
อือหืออือหืออือหือ อือหือ
An ally has been defeated.
ไม่ โดนไม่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  โดน
Can we just call it up,
ยังได้
Onslaught!
มาได้ฟาร์ม creep ตัวหนึ่งเลยขอสักตัวได้ไหมอ่ะจะต้องดูก่อน
down, right, and left?
มาว่ะมัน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 มามันมา มันมาว่ะมันมา
An ally has been defeated.
มันมา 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 มันมา
Let's check the map. Oh, big hole right in this spot.
โอ้
Great.
ว่าไงอเลน อเลนว่าอย่างไรกัน จะไปดูตรงนู้นก่อนใช่ ไหม
Follow me. I know a shortcut through here.
ปล่อยให้เรา เนี่ย เป็นแค่เมดตัวเล็กๆตัวหนึ่ง จะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย จะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย จะตายห่าแล้วเนี่ย
Wait, I've passed this rock already. Help me out here, Agni.
อืม อือหือไม่ได้ไม่ได้
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไม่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  ไม่อะไม่ไม่ ไม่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  ยังไงก็ไม่ตายยังไงเขาก็ไม่ตาย ไม่ยอมตาย
Heat it up, Agni!
ใครมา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  อือหือมีเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้ง
An ally has been defeated.
เลือดเด้งเลือดเด้งเลือด เด้งเลือดมานี่มานี่อือหือไม่ไม่ไม่
Bloodbath.
อ่ะตายกูยอมตายอ่ะมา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 
Double kill.
มาไม่ตายเว้ยไม่ตายวะ
Shut down.
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว เอ้ย อือหือ ตาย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 เอาเลือดไปเอาเลือดไป โอเค มันว่ามันนะมันดีนะ มันมาก
North, south, east, and west?
ใครกูได้ละมัน <laughs> มัน มากมาก
Can we just call it up, down, right, and left?
อย่าง มัน เดี๋ยว late game เดี๋ยวเราค่อยเอาคลิปกันเนาะเอาคลิปนี้ก่อนแล้วกันเพิ่ม HP เพิ่ม HP ไป เป็นอีกเอาได้นะเป็นอีกเอาได้นะโอเคซิมเอาไปโอเค
Follow me! I know a shortcut through here.
เฮ้ยแตก แตก
Your tower has been destroyed.
แตกอือหือ
Kratos has been defeated.
คือมันเอาอ่ะ อือหืออย่าทำหนู ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวจริง
Wait, I've passed this rock already.
เว้
Help me out here, Agni.
An ally has been defeated.
อะไรอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ เดี๋ยวดูตรงกลางให้นะ
Let's check the map.
ปัญหาคือกูจะตายปะเนี่ย
Oh, big hole right in this spot.
จะตายปะเนี่ย ไม่ทันผิดพลาดเลยพลาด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 
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ตัวนายโกงอ่ะตัวอะไรใครโกงวะเนี่ย มันก็ไม่โกงนะมันก็แบบ จะพูดว่ายังไงมันเป็นตัวที่แบบเป็นจำเพาะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เนี่ยกูโดนเต็มเต็มเลยอ่ะ
Ultimate.
คือปากกาก้ามันระยะมันไกลนะแต่ damage มันน้อยไง เนี่ยเดี๋ยววูคองมาเดี๋ยววูคองมาเนี่ย
An ally has been defeated.
แตกแตกแตก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อือหือเอาเลนนี้ต้องเข้าต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วไม่เข้าเว้ย เฮ้ยมันรอ มา ซิกราว <laughs> อย่างชอบเลย
Shimizu Babalhor.
เอาไหมเอาไม่รู้ อ่ะมาขอนะขอนะ ขอนะคะ อะชุบอะชุบ โอเค
North, south, east, and west? Can we just call it
มันร้อนแรงมันเบิ่มเบิ่มคือลือ
up, down, right, and left?
มันคือลืออ่ะ มันคือลืออ่ะมันคือลือ มันคือลือ
More eating!
มัน
Tower has been destroyed.
ไปนู่นแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
An enemy has been defeated.
ขึ้นไปขึ้นโอเคโอเคขึ้นไปได้อยู่ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอยู่ได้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  อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ โอ้ยปึ้ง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  โอเค
You have been defeated.
แตก 3 2 3
Places I
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวว่าโอเคไหมโอเคใครเขาว่าโอเคแต่เราไม่โอเคนะเพื่อน โอ้ยมันเพิ่มเลือดมันเพิ่มเลือดมันเพิ่มเลือด เอาเลยเอาเลยเอาเลยนั่นแหละเออมันเพิ่มเลือดก็ตีตรงมันโดนเลือดแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเคเอาเซติมูลาด
An enemy has been defeated.
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย คือเราต้องรอ late game จริงๆฮะ ถ้าไม่รอ late game คือมันไม่ได้จริงๆอ่ะ บอกตรงๆต้องรอ late game จริงๆ ถ้าจะขนาดนี้ก็เอาเลย และที่ตัวเองอ่ะขนาดไหนอ่ะ
Here we go!
<laughs> เล่นสกูไม่ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
Ready for a new journey!
ไอ้ที่ตัวทำงี้ไม่ได้นะตัว ก็ต้องเก็บพวกนี้ใช่ไหมไปเรื่อยๆ ฮะ
Heat it up, Agni!
โอเคสลิมไปแล้วสลิมไปแล้ว เอ้ยลองมา กังก้าลองมากัง
Follow me!
ก้า
I know a shortcut through here.
ลอง มากังก้าลองมากังก้า เดี๋ยวดูให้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  ไม่อยู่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  ไม่อยู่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 
Ultimate.
มานี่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  อย่างลากเลยกูชอบความ
An enemy has been defeated.
ลากจริง ความลากนี้มันสุดยอดไปเลยครับ เออ
An enemy has been defeated.
โอเค อ่ะเอาไปเอาไปเลยโอเคเอาไปเลยไปเลยอ่ะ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 ตาวิเศษเห็นนะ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 
Oh, big little spot.
ไม่ได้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 มันไม่ได้มันไม่ได้ โอเค ดับ ก่อน
Your team has destroyed a tower.
เยี่ยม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 ต้องโป๊กแล้วโป๊กแล้วโป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วโป๊ะแล้วโป๊ะแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ต้องเล่นแล้วไหมล่ะต้องเล่นแล้วไหมล่ะ
North, south, east, and west?
ต้องเล่นแล้วไหมล่ะ ต้องเล่นแล้ว ไหมล่ะ
Can we just call it up, down, right, and left?
เอาเลยเอาเลยเออ เอาเลยนั่นแหละ เพื่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน
Shut down.
เออไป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 เดี๋ยวรอแล้วมา
Go!
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่อยู่อยู่ไหนเอ่ย
Onslaught.
Wait, I passed this rock already.
ระวัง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 
Help me out here, Agni.
ระวังนะระวัง ล้าวเลยล้าวล้าวล้าวหัวล้าวแน่ๆมีความล้าวมีความล้าว ล้าวฉาน ขอกลับก่อนได้ไหมไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจริงๆอ่ะกลับก่อนนะกลับก่อนนะ มานาจะหมดแล้วอ่ะ โอเคโอเค แต่ว่าคือน่าจะโอเค
Follow me. I know a shortcut through here.
นะ ผมชอบแท้งที่มี damage อ่ะ จริงๆเช่นอารัมเนี่ยล็อกซี่ยังมี
Kratos has been defeated.
damage ในตัว ถึงแม้มันจะแบบกระตึ๊ดกระจึดกระจึดนิดนึงอ่ะมันก็โอเคนะมันก็โอเคนะมันก็โอเคนะเพื่อน มันก็โอเคนะ อะไรอะไรกันเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรกันครับอะไรกันนะครับ
An enemy has been defeated.
ฮะอะไรกันอะไรกันอะไรกัน อะไรกันจัดจัดจัด จัดมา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 
Oh, there's a hole right in this rock.
มามา มานี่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 มา นี่
You have defeated an enemy.
ชอบลากเลยกูเนี่ยกูจะชอบชอบชอบความลากคือยังชอบมาก โอเค อีฟ้าเอามานาก่อน เพิ่มมานาเพิ่มเลือดเอาเข้ามา นั่นแหละถูกต้องกำลังไปนู่นแล้วกำลังเข้าแดนพิศวงแล้วไปไหนมานี่มานี่มาหาเขาหน่อยเอาตามมาตามมาตามมา
All right.
ตามมา ตามด้วยเส้นทางสายใหม่เนี่ยตามมาเดี๋ยวนี้เลย ถอยเพื่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน แล้วก็ warp ซะ warp ซะเพื่อนเราจะ warp ไหนละ warp นี่ไง warp warp นั่นคือ warp นั่นคืออะไร
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
แสบ สัน มันร้อนมันเร่าร้อน มันเร่าร้อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
An enemy has been defeated.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไปได้ ไม่ได้ไม่ได้ มานี่มานี่ มาดิมานี่มานี่ขอนะขอนะ
An ally has been defeated.
โอ้โห damage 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 ตุ๊บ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 เลยล่ะ damage ตุ๊บตุ๊บเลยล่ะ damage damage รู้ดีรู้ดีรู้ดีว่าจัวยังไกลห่างว่าเธอทลำบากถ้าอยากให้เธอเลือกฉันมาอีกแล้วบอกว่าอย่ามา จ็อกเกอร์บอกแล้วว่าอย่ามาเอาวีสลิมป้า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 ไปเอาน้ำไปคอออกตำรวจพวกเราก็ไปหอยปูปลานั่นแหละครับโอเคเลย เหลือมูลาดใช่ไหมมูลาดอยู่ไหน แล้วไม่ตังมันไม่ถึงสักทีวะเนี่ย เอาละมูลาดระวังมูลาดนะระวังมูลาดนะ โอเค stack ไม่มีแล้วฮะ ต้องหนีต้องหนีก่อน ตอนนี้คือต้องทำยังไงครับยังไงก็ต้องเข้ากับสลิมอยู่แล้วนะฮะ ไม่ใช่สลิมนะผมไม่ใช่สลิมผมเป็นผมเชื่อมั่นในสลิมไม่ใช่สลิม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 อะไรวะ
Ninja Horin Iwin.
ผมเชื่อมั่นในตัวสลิมไม่ใช่เชื่อมั่นในตัวสลิม สลิมสู้สู้ สลิมสู้ตายสลิมไว้ลายอย่าตายก่อนสู้นะสลิม
Heat it up, Acme!
มาขอ โอเคเอาปะล่ะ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  เอาปะล่ะเอาปะล่ะ มัน มันมามันมามันมาหมดเลยอะมันมาหมดเลยอะ มันมาหมดเลย อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังคิดถึงอยู่ ในใจนะเธอ ปิดไฟก่อน แล้วเปลืองไฟ เปลืองไฟเปลืองไฟเปลืองไฟมากๆเปลืองไฟครับ สลิมสลิมแบบ
An enemy has been defeated.
ปาบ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  จะเอาไหมล่ะเดี๋ยวไป ตรงนั้นเดี๋ยวไปนั้นให้เดี๋ยวไปนั้นให้
An enemy has been defeated.
ได้นะได้นะได้นะเอานะปล่อยนะ ปล่อยเลยจ้า
North,
ปล่อย แล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
south, east, and west. Can we just call it up, down, right, and left?
เอาละ บอกเลยว่า late game แน่นอนฮะ ตานี้ late game แน่นอน ว่า late game เยอะๆ late game จัด
An enemy has been defeated.
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
ๆบอกเลยว่า late game late game แน่ๆ เอาละเดี๋ยวเราตีคลิปตากูแล้ว ตากูแล้วเอาอะไรเก็บให้หมดเอาตังมาเอาตังมา เอาตังมา ให้หม
Your team has destroyed a tower.
ด เยี่ยมครับเยี่ยมเลย รอครีมนะรอครีมนะตัวรอครีมมาตัว
Wait, I passed this rock already.
เว โอ
Help me out here, Agni. I run, you run.
กว่าจะตายไม่รู้ ฮ่าฮ่าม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 าโดนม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 าโดนกูหน่อยมาโดนกูหน่อยบอกว่าพี่อึดมากอึดจัดจัดอึดจัดจัดบอกเลยว่าอึดจัด ดวงตาแห่งอากาวาโต้ใช่ไหม บอกเลยว่าพี่อะมาแล้วมุลาดไปไหน จ๊ะ
Your team has destroyed a tower.
มาหาเขาก่อนมันทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
Your team has destroyed a tower.
ทำอะไรหรือถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนโอเคถอยก็ถอยใช่ไหม
Shut down.
โอเค ถอยถอยถอยโอเคเอานี่เอานี่ เอานี่โอเคได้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 เลย อย่าบอกให้เจ๊ เป็นเมดค่ะเดี๋ยวจะแทงให้อย่างมีสีสมนะครับนายท่าน <laughs> ไปละ
The Abyssal Dragon
เอาเลยใครเอาปั๊บเอามาเลยใครปั๊บเอาเลยเพื่อนใคร ปั๊บเอาเลย
Can we just call it up, down, right, and left?
ตาพิเศษเห็นนะ <laughs> มูลาดมูลาดมูลาด มูลาด
Let's check the map. Oh, big hole right in this spot. Great.
โอเคไม่มา
An ally has been defeated.
โอเคไปเอ้ยไม่มีใครมากับกูเลยโอ้โหตายแต่ว่ายังไง
You have been defeated.
มันเพิ่มเลือดมันเพิ่มเลือดมันเพิ่มเลือดมัน เอ้ยตายไหมตายโอเคเฮ้ยแต่มันเกิดมันมีเกิด แต่โอ้โหแต่อะไรนี่แบบลากหัวตามฆ่าอย่างเดียวเลย ตามฆ่าบุคคลอย่างเดียวเลย <laughs> โอเคสุดท้ายแหละ เราก็จะไปด้วยกันนะฮะ แตกแตกแตกนั่นแหละโอ้ยโอ้ยแตกยังก็แตกแตก
An enemy has been defeated.
แตก ชอบยังชอบฮะ
An ally has been defeated.
ยังชอบเลย ยังชอบโอ้โหสลิมค่าจ็อกเกอร์ฮะโอ้โหแบบโอ้โหตบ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 ปอบป้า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 
Bloodbath! Double kill!
ไปตายตายตายไป ก็แหละ
Legendary!
ได้เวลา ฟาร์ม ได้เวลาฟาร์ม ได้เวลาฟาร์มแล้ว
Here we go.
ฟาร์มฟาร์มแบบไฟๆแหละกู
Ready for a new journey.
มาขอก่อนขอก่อนขอก่อน หากันแน่อะไรวะ ไหนบุลาดอ้าวอ้าวเอาจัดมาสิจ้ารออะไรเล่า เอา dark เอา dark
Ace.
โอเคเอา dark ปะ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  ดักไหมดักไหมดักนะกลัวดักนะ
An enemy has been defeated.
อือหือ เอาละเอา dark อีกรอบจะเป็นอะไรไปใช่เปล่า เอา dark อีกรอบจะเป็นอะไรไป บอกเลยว่า
Slayer has been defeated. I'm really warming up to this.
ใคร ปล่อยเชิญเลย ครับใครปล่อยปล่อยเลยใครปล่อยปล่อยเลย เดี๋ยวเมดจัดการให้เองใครปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย เดี๋ยวปล่อยแบบสะสมใจ16แล้วใช่ไหม ขอเอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อน เอาคลิปก่อน
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
ปล่อยตรงนี้เลยเหรอ ปล่อยตรงนี้เลยเหรอ ปล่อยตรงนี้เลยเหรอเจ้าประคุณลุนช่อง เฮ้ยไม่โดนว่ะ บอกเลยว่าพี่ติดไฟนาน ติดไฟนาน
Follow me. I know a shortcut through here.
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ โอ้โหโอ้โหโดนไฟโดนไฟโดนไฟไฟมันเผาผลาญมันเผาผลาญเข้าไปมันเผาผลาญนะเพื่อนนะมันเผาผลาญนะมันเผาผลาญนะจะตายห่าอยู่แล้วกูกลัวตายห่าอะไรบุราดเอ้า
Shut down.
เฮ้ยแต่ว่าโอเคครับโอเค
Enemy double kill.
ขอมอบความดีความชอบให้กับน้องคลีปนะฮะ น้องคลีปที่แบบแกไปตีป้องป้องป้องเลย บอกแล้วว่าล็อกซี่อ่ะ อยู่แล้วนะฮะแทงอยู่แล้ว นะแล้วก็นาตยาก็ได้ไปนะผมแต่ไม่เป็นไรครับผมล็อกซี่ก็คือยังไงก็ได้แทงนะฮะแน่นอนฟื้นฟูมากสุด <laughs> โอเคครับก็ล่อเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะตาย7เลยเหรอ <laughs> นะได้คิวหนึ่งอันนี้ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าล็อกซี่มันสายแทงอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ assist 13มากกว่าใครในเกมนี้เลยนะฮะ 8.4 ครับผมแต่ก็ไม่เป็นปัญหานะผมก็ ไปนะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรมากมายเท่านั้นนะฮะโอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับผมสำหรับ part นี้กับน้องล็อกซี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ